สวัสดีครับ ผม SoNice ครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Path of Exile เช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำโปรแกรมหนึ่งครับที่ทำให้เพื่อนๆรวยไม่รู้ตัวอีกแล้ว นั่นก็คือ EnhancePoEApp นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆกรอบที่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับคือเจ้าตัวโปรแกรมที่ผมพูดถึงนั่นเองครับ ไอ้เจ้าโปรแกรมนี้เนี่ยอธิบายสั้นๆเลยนะ ก็คือจะช่วยทำให้เราทำ Chaos Recipe ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และบางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า Chaos Recipe คืออะไร Chaos Recipe เนี่ยก็คือสูตรการขายไอเทมให้ได้ Chaos Orb กลับมานั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองขายไอเทมนี้ดู ปกติเวลาเราขายไอเทมที่ยังไม่ส่องเนี่ย มันจะได้ Transmutation Shard ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราขายทุกอย่างที่ผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ย เห็นไหมครับ เราได้ Chaos Orb กลับมาแทนครับ ไงมหัศจรรย์ไหมครับทุกคน แต่มีข้อแม้นะครับว่าไอเทมทุกอย่างของเราจะต้องเลเวล 60 ถึง 74 เท่านั้นนะครับ นี่ครับไอเทมผม 70 70 70 70 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกินเนี่ยเราจะได้อย่างอื่นแทนที่ไม่ใช่ Chaos Orb แล้วครับ ทีนี้เนี่ยเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าไอโปรแกรมที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ กรอบตรงนี้นะครับจะมีรูปถุงมือรองเท้าหมวกชุดเกราะแล้วก็อาวุธนะครับ แล้วก็มีเขียนว่า full set นะครับเป็นเลข0ครับ อันนี้เนี่ยโปรแกรมนี้จะบอกเราว่าเราจะต้องเก็บอะไรบ้าง ถ้ายังขึ้นรูปอยู่แสดงว่ายังต้องเก็บอยู่นะครับ แล้วก็เรามีเซตที่สามารถขายได้เป็น Chaos แล้วเนี่ยอยู่กี่เซตครับ ตอนนี้เรามี0เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ทีนี้สมมุติว่าผมจะเข้าไปใน map สัก map หนึ่งเอาไหนดี นี้ก็ได้ สมมุติว่าผมเข้าไปใน map สัก map หนึ่งแล้วผม drop ไอเทมต่างๆ ที่ผมต้องการจะเอามาทำเป็น Chaos Recipe เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าโปรแกรมมันจะโชว์ยังไง สมมุติว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยคือไอเทมที่ผม drop ใน map นี้ครับ โอเค สมมุติว่าอันนี้คือไอเทมที่ผม drop นะ ผมว่าเก็บ เก็บ เก็บ เก็บมันขึ้นมา ทีนี้ผมก็ออกไป สมมติว่าจบ map แล้วผมก็ออกมาแล้วผมก็เก็บของใส่คลังของผมปุ๊บ แล้วสมมุติว่าผมเปิด map ใหม่เข้าไป ผมเข้าไป map ใหม่อีก โอเค เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยโปรแกรมนี้ก็จะบอกผมว่าผมไม่ต้องเก็บของพวกนี้อีกต่อไปแล้ว และผมมี full set 1 เซตเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ครับ และเดี๋ยวผมจะทดลองอะไรให้ดูครับ เมื่อเราได้ full set ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย สมมติว่าเรา drop ไอเทมอีก สมมุติว่าเรา drop item แบบเมื่อกี้อีกนะครับ สังเกตไหมครับ มันจะไม่โชว์มาให้เราเก็บแล้วครับ มันจะไม่ขึ้นให้เราเก็บแล้ว เว้นแต่ว่าเราทำการ refresh loot filter นะครับ เห็นไหมครับ มันจะกลับมาโชว์อีกรอบหนึ่ง แล้วเซตก็จะเป็น0ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ โปรแกรมเนี่ยยังสามารถบอกได้ด้วยว่าเราควรเอาอะไรออกจากคลังก่อนเพื่อมาขายครับ เดี๋ยวผมจะลองกด stash ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีไฮไลท์ครับว่าให้เราเอาชุดนี้ออกมาก่อน แล้วตามด้วยอันนี้ แล้วตามด้วยอันนี้ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ บางทีมันกดไม่ติดก็คลิกๆซ้ำไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้ออกมา อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค แบบนี้นะครับ สังเกตว่าถ้าเราทำตามที่โปรแกรมบอกนะครับ เราจะสามารถขาย Chaos Recipe ได้ 2 เซตด้วยกันนะครับ ก็คืออันนี้คือเซตแรก และถ้าเรามีของเยอะกว่านี้อีก มันก็จะเป็นเซตที่ 2 อยู่ตรงนี้นะครับ เท่านี้ก็เพียงพอนะครับสำหรับการอำนวยความสะดวกของเราแบบเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าถ้าเราอยากจะใช้โปรแกรมเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะครับ ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราจะต้องเลื่อนลงมาหน่อยครับ เพื่อที่จะกดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนี่นะครับ จะมีคำว่า installation อยู่นะครับ เรากดดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ install ให้เรียบร้อยนะครับ การดาวน์โหลดและ install ของโปรแกรมนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับ พอเพื่อนๆลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เราลงไว้เลยครับ จะเห็นคำว่า EnhancePoE อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ run as administrator ได้เลยครับสำหรับการ setup โปรแกรมนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเซตตามผมได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้น account name POE session ID นะครับ แล้วก็ชื่อคลังนะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆใช้ชื่อคลังว่าอะไรนะครับ account name นะครับ สามารถเอามาจาก pathofexile.com ได้เลยนะครับ ไปที่ pathofexile.com นะครับ แล้วเมื่อเพื่อนๆล็อกอินแล้วเนี่ย จะมีชื่อ account ID เราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงที่ผมเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เอาตรงนี้นะครับมาใส่ในช่อง account name ครับ ส่วน POE Session ID นะครับ จะยากขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเรายังอยู่กันที่หน้าเดิมครับ คือหน้า pathofexile.com นั่นเองครับ ให้เพื่อนๆกด F12 ครับ จะได้หน้านี้ขึ้นมาครับ ไปที่ application ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Cookie ครับ ตรง pathofexile.com นะครับ จะมี POE Ses ID อยู่นะครับ ให้ Copy ตรงนี้ไปครับ Copy ด้านขวานี้ไปให้หมดเลยครับ เพื่อที่จะมาใส่ช่องนี้นะครับ แต่นี่ของผมได้ทำการเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เพราะว่า POE Session ID เนี่ย มันสามารถเอาไปใช้ในการขอข้อมูลของ Account เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ อย่าให้ตรงนี้หลุดออกไปให้ใครเห็นเด็ดขาดนะครับ อันตรายนะครับ แล้วก็สำคัญมากนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนลีกเป็นลีกที่เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่นะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับ ส่วน Full Set Threshold นะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นประมาณ 4-6 นะครับ เมื่อกี้ผมใส่ 1 เพราะว่าผมทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามัน work ยังไงบ้าง แต่ปกติแล้วผมจะใส่เป็น 6 นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถ ทำ Chaos Recipe ได้เยอะขนาดนั้น เพราะแหวนกับสร้อยนะครับเป็นสิ่งที่หายากมากๆ ส่วนใหญ่จะขายได้ประมาณทีละเซต2เซตอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องทำการ setup นะครับ คือ Loot Filter Location ตรงนี้นะครับ ให้ double click ครับ แล้วก็เลือกไปที่ My Document นะครับ แล้วก็ My Game Path of Exile นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ Loot Filter ของเรานะครับผมจะเลือกไฟล์นี้ แล้วก็ทำการติ๊ก Loot Filter Manipulation นะครับ เพื่อให้โปรแกรมนี้สามารถอัปเดต Loot Filter ให้เราครับ ส่วนตัว Loot Filter เนี่ยผมยังแนะนำเป็นตัวเดิมนะครับ คือของ FilterBlade ครับ แนะนำให้ใช้เป็น Rated Softcore Economy นะครับสำหรับคนที่เล่น Softcore แต่ถ้าเล่น Hardcore ก็เลือกเป็น Hardcore ครับ แล้วก็ Strictness เนี่ยเลือกเป็น Semi Strict ครับ หรือจริงๆเลือกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่ถนัดครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วตอนต้นๆเกมเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณนี้แหละครับ ไม่ Regular ก็ Semi Strict ครับ หลังจากนั้นไปที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันครับ ผมใช้เป็น Chaos Recipe Test นะครับ ที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยไปไว้ตามที่เขาบอกนะครับ ก็คือ document my game แล้วก็ Path of Exile นะครับ แล้วก็กลับมา set loot filter location ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมาที่ต้องเซตนะครับ คือชื่อคลังของเรานะครับ แนะนำให้เป็นชื่ออะไรสั้นๆ ก็ได้นะครับ ผมว่าจะได้ไม่มีโอกาสผิดเยอะนะครับ Stat number นะครับ ใส่เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องย้ำก่อนว่า คลังเนี่ยมันเริ่มที่0ครับ ไม่ใช่ 1 ยกตัวอย่างเช่นของผมอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ คลังที่ชื่อ D นะครับ อยู่อันแรกนะครับ อันบนสุดครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาใส่ตรงนี้เป็นเลข0นะครับ ไม่ใช่เลข1นะครับ เพราะว่ามันเริ่มที่0ครับ แล้วก็ถ้าคลังของเพื่อนๆเป็น Quad Stat Tab แบบของผมนะครับ ก็ให้ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยครับ ส่วนตรงนี้อย่าเพิ่งสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเซตกันทีหลัง แล้วก็เรื่องสีของไอเทมนะครับ เพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขอแนะนำเป็นสีที่สามารถเห็นได้ชัดๆนะครับ ถ้าใครอยากใช้สีเดียวกับผมนะครับ ผมจะเอาเลขของสีนี้นะครับ ไปแปะไว้ใน description ของคลิปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก๊อปแล้วก็สามารถมาแปะตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกด save setting นะครับ มันจะขึ้นว่า setting save เรียบร้อยนะครับ ให้กดโอเคแล้วก็กด run overlay ได้เลยครับ ก็จะขึ้นกรอบด้านล่างแบบที่เพื่อนๆเห็นตอนแรกเลยนะครับ แต่ว่ามันยังมีจุดเล็กๆในเกมอีกนะครับ ที่เราต้องเซตเพิ่มอีกนิดนึงครับ นั่นก็คือกรอบของคลังเรานั่นเองครับ เราสามารถกดตรงนี้ครับ edit ครับ มันจะขึ้นเห็นไหมครับ สีลางๆตรงนี้มานะครับ ของเพื่อนๆตอนเริ่มแรกเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ น่าจะเล็กๆ อยู่ตรงมุมๆอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลากนะครับ ให้มันมาตรงกรอบตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการลาก ให้มันถึงมุมตรงนี้ครับ ลากจนกว่ามันจะพอดีกรอบของคลังเรานะครับ เมื่อพอดีแล้วเราก็ปล่อยแล้วก็กดเซฟได้เลยครับ แค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้แล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองใช้โปรแกรมนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเก็บอันนี้เข้าคลังไปก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยมันจะเป็นคำว่า Fetch นะครับ ให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งกดนะครับ ให้เพื่อนๆเลือก map ก่อนละกันครับ สมมุติว่าของผมเป็นอันไหนดี อันนี้ละกันเหมือนเดิม ไป โอเค step แรกนะครับ เมื่อเข้า map มาแล้วนะครับ ให้กด Fetch ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นเป็นคำว่า forbidden ขอบคุณ ถ้าใครที่ขึ้น forbidden แบบผมนะครับ แสดงว่าคุณ set account name หรือ POE session ID ไม่ถูกต้องนะครับ โอเค กลับมาแล้วครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาใน map แล้วนะครับ ให้กด Fetch นะครับ 1 ทีครับ จากนั้นเนี่ยให้ไปที่ Option นะครับ แล้วก็ UI ครับ ให้เลือก Loot Filter ของเราแล้วกด Refresh ครับ แค่นี้เลยครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปเคลียร์ map ตามปกติได้เลย แบบเคลียร์เคลียร์ไปเรื่อยๆ สมมุติว่า map จบแล้ว อ้าว ไม่ได้เอา <laughs> สมมุติว่า map จบแล้ว เราก็ออกมาข้างนอกใช่ไหมครับ สิ่งแรกเมื่อออกมาจาก map แล้วเนี่ย ให้เราทำการ stop ก่อนครับ พอ stop เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาของที่เราได้มาเนี่ยเก็บใส่คลังไปให้หมดครับ เก็บใส่ช่องที่เราตั้งโปรแกรมไว้นั่นแหละครับ เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยพอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกมาแล้วเราก็ไป map ต่อไปได้เลย สมมติ map ต่อไปเป็นอันนี้ไม่ สมมติ map ต่อไปเป็นอันนี้ พอเข้า map มาครับ เหมือนเดิมครับทำการ Fetch ก่อนครับ แล้วก็ไปที่ Option นะครับ แล้วกดหมุนๆครับ แค่นี้ครับ แล้วก็รันตามปกติ
My mana is spent.
วิธีการใช้งานมีอยู่เท่าที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเป็นข้อๆให้นะครับใน description เหมือนเดิมครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมอยากจะแชร์ความคิดเห็นให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าทำไมถึงต้องโปรแกรมนี้นะครับ สาเหตุเพราะว่าจริงๆแล้วผมเคยใช้มาหลายโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการทำ Chaos Recipe เนี่ยแหละครับ แต่ว่าโปรแกรมนี้นะครับ จุดเด่นเลยก็คือ setup ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็มีหน้าตาที่สวยงามนะครับทำให้ตอนใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีบั๊กนะ รู้สึกว่ามันโอเคเลย ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับตอนเริ่มต้นของลีกนะครับ ประมาณ 1-2 สัปดาห์แรกหรือ 1 เดือนแรกนะครับสำหรับคนที่เล่นไม่มากเท่าไหร่นะครับ จะมีประโยชน์มากในการช่วยเราฟาร์ม Chaos Orb นะครับ เพื่อที่จะ upgrade build ของเราไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอหลังจากนั้นเราก็น่าจะไม่ได้ใช้มันแล้วล่ะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบโปรแกรมนี้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบอย่างแน่นอนครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน
Nice.